ประชาชนมาด้วยความยากลำบากตาสีตาสาคุณหลอกเข้ามาเนี่ย แต่พอมาถึงคุณไม่แท้สักองค์ คุณดูพระยังไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำแล้วคุณชี้เป็นชี้ตายว่าพระนั้นแท้ไม่แท้ เพราะคุณไม่เล่นพระแท้ เนี่ยประชาชนก็ตื่นรู้ได้แล้ว แต่ประชาชนมาด้วยความยากลำบากตาสีตาสาคุณหลอกเข้ามาเนี่ยเสียทรัพย์ไหมเสียเพราะคุณโพสต์หรือคุณบอกลักษณะพระเหมือนทุกอย่าง แต่พอมาถึงคุณไม่แท้สักองค์คุณดูพระยังไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำแล้วคุณชี้เป็นชี้ตายว่าพระนั้นแท้ไม่แท้คุณ รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่พวกคุณทำมันคือการหลอกลวง กลุ่มอนุรักษ์พระทำไมมีมากกว่ากลุ่มพวกคุณ อ่ะอันนี้เรื่องจริงประชาชนว่าไหมเพียงแต่กลุ่มอนุรักษ์พระเขาไม่มีกำลังที่จะมาบูชาขนาดนี้หรอกแต่พวกคุณมาทำให้พระราคาสูงขายหลอกเฉพาะมหาเศรษฐีสิบปีคุณขายมหาเศรษฐีองค์หนึ่งคุณก็รวยแล้ว แต่พระที่แท้จริงถามหน่อยว่าคุณมีไหมพระแท้คุณมีไหมของคุณน่ะมีไหม เพราะคุณไม่เล่นพระแท้ เนี่ยประชาชนก็ตื่นรู้ได้แล้ว เนี่ยประชาชนไปกันกี่คนเหมือนพี่เขาพูดอะพอฟังไลฟ์มาตลอดนะ ประชาชนมานั่งรอเป็นร้อยเป็นพันคุณเลยไม่เห็นบอกว่าของใครแท้เลยมีสักคนหนึ่งเวลาคุณเมคกันมาแล้วเอ้าของคนนี้บูชาเพราะคุณไลฟ์สดโชว์คุณสร้างสตอรี่โกหก หัดเป็นผู้ให้บ้าง รวยด้วยความทุกข์ของคนอื่น พระแท้ประชาชนเก็บดีๆเลย เก็บให้ดีวันหนึ่งคุณค่าของพระแท้ที่ปู่ย่าตาทวดพ่อแม่เก็บไว้เรานี่แหละจะทรงคุณค่าแล้วนับวันพระแท้จะมีราคาขึ้นแต่พระปลอมคนปลอมมันจะวิบัติคือถึงแม้ว่ากฎหมายจะทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมเป็นผู้กำหนดจำไว้ กฎแห่งกรรมคือผู้กำหนดอย่าดูหมิ่นพระแท้แล้วยกพระปลอมขึ้นมา แล้วก็มีเนี่ยเคยเห็นพี่คนนี้ทำคลิปขึ้นมาเซียนหลอกให้ต้มพระไปต้มสามรอบโดยที่ไม่รู้สุดท้ายเนี่ยเคยได้ฟังคลิปพี่คนนี้ พี่คนนี้ไปต้มพระตามเซียนว่าสุดท้ายชีวิตแทบตาย เพราะกรรมที่เป็นผู้กำหนด ต้องไปขอขมากี่วัดถึงจะดีขึ้นเรื่องสำคัญที่สุดเซียนหัวขวด นะคะพวกคุณเลิกได้แล้วมุกนี้ละอายแก่ใจบ้างเรื่องตัวคุณรู้ดีที่สุด อย่าประกาศขายพระ ต้องให้กฎหมายเล่นงานคนพวกนี้บ้าง เพราะอะไรรู้ไหมประกาศขาย ประกาศรับซื้อ ขายของมันร้อยล้านรับซื้อประชาชนมีไหมไม่มีมีแต่สร้างสตอรี่โกหกขึ้นมาถามว่าประชาชนเหมือนกับของมึงไหมเวลามึงโพสต์เหมือนแต่พอมาเอาพระรอดก็เหมือนเหมือนทุกอย่างเอ๊ะแล้วมันไม่ไม่แท้ตรงไหนประชาชนก็ตั้งข้อสงสัยขอที่นั่งหน่อยนะประชาชนก็ตั้งข้อสงสัยเอ๊ะมันก็เหมือนนะหลายคนตั้งคำถามคนมันก็เหมือนนะแล้วทำไมอ่ะทำไมถึงไม่แท้ล่ะเป็นไงเขียนสักคำดิจะสำนึกไหมมามามาเดี๋ยวจะสอนพระแท้พระปลอมให้ดูมามานี่มาเดี๋ยวผอจะสอนให้ดูจะได้ทันและรู้เท่าทันคน
จะดูจะรู้
ไม่ใช่ดูสามวิไม่ใช่ดูสามวิก็แทบไม่ดูเมื่อกี้เห็นไล่ชาวบ้านด้วยดูไลฟ์สดตลอดทางแบบเนี้ยคบไม่ได้เซียนลักษณะนี้นะที่บอกว่าคุณเรียนตามตำราตำราคุณไม่มีนู่นนี่นั่นเลิกมุกนี้เลิกได้แล้วมันจะวิบัติทั้งครอบครัวทั้งตระกูลถึงลูกถึงหลานนะสันดานของคนที่มัวแต่คิดว่าของตัวเองยิ่งใหญ่นู่นนี่นั่นแต่ไม่เคยเป็นผู้ให้เลยไม่ต้องมาเนี่ยดูหัดดูหัดดูนี่สอนให้ดู